อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job ฟิสิกส์นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการหาแรงนะครับที่อยู่บนพื้นเอียงนะครับ อ่าแรงที่ใช้ดึงวัตถุนะครับอ่าวัตถุมีน้ำหนัก ยี่สิบ นิวตันนะครับอ่าในข้อนี้เขาบอกน้ำหนักมาเลยนะครับเราไม่ต้องทำเป็นนิวตันแล้วนะครับ อ่าน้ำหนักลงแนวดิ่งเสมอนะครับ เอ็ม จี เห็นไหมครับ เท่ากับ ยี่สิบ วางบนพื้นเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องแตกแรงนะครับ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นี่คือมิว เค นะ ถ้าสถิตนี่มิว เอส มิว เค คือ ศูนย์จุดสาม นี่คือมีแรงเสียดทาน จงหาแรง F ที่ทำให้ วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ ด้วยความเร็วคงที่นะครับหรือคงตัว V คงที่นะครับหรือหยุดนิ่งนะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หรือหยุดนิ่ง ก็ต่อเมื่อนะครับ แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์นะครับแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์คือแปลว่า แรงขึ้น เท่ากับแรงลง แรงซ้ายเท่ากับแรงขวานะครับ ดังนั้นถ้าวัตถุที่หยุดนิ่งแรงขึ้นเท่ากับลงซ้ายเท่ากับขวาหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับก็เหมือนกันนะครับ นี่เรียกว่า กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์อ่า ก็ เวลาเคลื่อนที่ขึ้นนะครับเราก็ต้องเขียน แรงเสียดทานมาลงลงมานะครับ เป็น F เอฟ เค นะครับ อ่าซึ่งมันจะเท่ากับ mu kn นะครับ อ่าอันนี้พื้นก็ออกแรงกระทำตั้งฉาก normal reaction นะครับ แรง N ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ส่วนแรงที่ เอ็ม จี เนี่ยมันไม่อยู่ในแนว ของพื้นเอียงนะครับ ไม่ไม่อยู่ในแนวตั้งฉากหรือขนานกับพื้นเอียง <coughs> เราต้องทำการแตกแรงนะครับ อ่า ซึ่ง เราก็ลากมาตรงนี้ครับ มุม สี่สิบห้า จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเราต้องมันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับดังนั้น มุมตรงนี้สีม่วงตัวนี้ก็จะเป็น ชิดคอสนะครับก็เป็น อย่าลืมเอายี่สิบมาด้วยนะ ยี่สิบคอสสี่สิบห้าแล้วก็ต้องแตกไซน์ด้วยนะครับ อ่า ดังนั้นเส้นสีแดงตรงนี้เราไม่ใช้ละ แสดงว่ามันมีแรงขวานะครับแรงขวาคือแรง F แรงซ้ายยี่สิบไซน์แรงขึ้น N แรงลงยี่สิบคอสมีครบแล้วนะครับ อ่าพูดง่ายๆคือ เราก็จับมาเลยนะครับ N แรงขึ้นนะครับเท่ากับแรงลง N เท่ากับ ยี่สิบ cos สี่สิบห้า แรงขวาเท่ากับแรงซ้าย F เท่ากับ ยี่สิบ ไซน์ สี่สิบห้า อ่า นะครับ แรงซ้ายมันมีสองแรงใช่ไหมครับ ต้องมีการบวก เอฟ เค อีกด้วยนะ เห็นไหมครับว่าแรงซ้ายมีสองแรง อ่า ซึ่งมันจะติดที่ เอฟ เค ใช่ไหมครับ เอฟ เค เนี่ย แรงเสียดทานเท่ากับ มิว N นะ มิว N มิว K ได้นะครับ ซึ่ง N เนี่ย เราทราบมาละนะครับ เขียนตรงนี้นะครับ มิวเนี่ยเราทราบมาละคือ ศูนย์จุดสาม N คือเอามาจากตรงนี้นะครับ ยี่สิบ cos สี่สิบห้า อ่า ทีนี้ก็จะได้เลยนะครับ ไซน์ สี่สิบห้า รูทสองส่วนสอง cos สี่สิบห้า เท่ากันนะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ต้องเขียนรูปนะครับ อ่า ถ้าไซน์ cos สี่สิบห้า คือหนึ่งส่วนรูทสองใช่ไหมครับ เอาเอาด้านสั้นหาด้านยาวนะครับ cos สี่สิบห้าทำเป็นตัว C แบบนี้ แต่ว่าพอเอารูทสองกับรูทสองไปคูณข้างบนข้างล่างก็จะได้รูทสองส่วนรูทสองนะครับ ก็ได้สิบรูทสองบวก ศูนย์จุดสาม คูณสิบรูทสอง อ่า จริงๆ ถ้าเห็นไหมครับว่ามันสิบรูทสองเหมือนกัน ดึงเหมือนดึงตัวร่วมอ่ะหนึ่งบวกศูนย์จุดสาม หนึ่งจุดสาม สิบ คูณกับสิบรูทสอง ก็ได้สิบสามรูทสองนะครับ อ่า ถ้าใครจะทำเป็นจุดก็รูทสองคือหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่นะ เอาคูณเข้าไปนะครับ อันนี้ อันนี้ถ้าจะตอบก็ตอบแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ